เราทำได้มาห้าเวอร์ชันแล้วนะจ๊ะ เพลิงพระศรีอริยเมตไตร แต่สี่ก็ห้ามยาว สี่ถึงเจ็ดนาทีกว่าห้าหกนาทีกว่า เลยไม่ได้เปิดนี่นะ หลังจากที่ พระโพธิสัตว์สั่งสมบารมีมาถึงบารมีขั้นที่แปดแล้ว ขั้นที่แปดนี่อะไรนะจ๊ะ
อธิษฐานบารมี
อืมอธิษฐานบารมีคือ
ความตั้งใจใน ในมโนปณิธานไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อืม คือตั้งเป้าหมายชีวิตใช่ไหมจ๊ะ ตอกย้ำซ้ำเดิมบ่อยๆที่จะไปถึงตรงนั้นเนาะ บารมีขั้นต่อไปที่ พระโพธิสัตว์จะได้บำเพ็ญนั่นก็คือ เมตตาบารมี เมตตาบารมีคือความรักความปรารถนาดี หรือความคิดช่วยเหลือเกื้อกูลให้ผู้อื่นมีความสุขความเจริญ สำหรับพระโพธิสัตว์ผู้มุ่งปรารถนาจะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากกองทุกข์ไปสู่ฝั่งพระนิพพานนั้น ตัวท่านจะต้องมีคุณสมบัติพิเศษอันสำคัญประการหนึ่ง นั่นก็คือความน่าเข้าใกล้ อันนี้นะจ๊ะ ใครที่น่าเข้าใกล้ก็จะมีคุณสมบัติตรงนี้นะ ความน่าเข้าใกล้ อันเกิดจากความรักและความปรารถนาดี แบบ ultra super absolutely perfect นี่นะ คือไม่เลือกที่รัก ผลักที่ชังนั่นเองนะจ๊ะ นี่ ไม่เลือกที่รักผลักที่ชังนั่นเอง ครูผู้ใหญ่นี่ปล่อยนกเขาไม่ค่อยไป จะอ้อยอิง อยู่ในกรง สงสัยต้องทำแบบ นกเขามาลองเนอะ ขวดทั้งกระดูกกระดูก เออก็ใจลองดีนะ <laughs> เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม หากได้พบได้เจอ หรือได้ยินแค่เพียงเสียงพระโพธิสัตว์แล้ว ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นมิตรหรือศัตรู ความรู้สึกสบายอกสบายใจ และความรู้สึกที่อยากจะเข้าใกล้เพื่อจะสนทนาปราศัย อันเป็นไปเพื่อการสั่งสมบุญสร้างบารมี กับพระโพธิสัตว์ย่อมเกิดขึ้นกับใจของบุคคลผู้นั้นอย่างอัศจรรย์ ตามทันไหมจ๊ะ
อ่า
ดังนั้นเมตตาบารมีจึงเป็นบารมีที่จะคอย หล่อหลอมและส่งเสริม ให้ พระโพธิสัตว์มีจิตใจที่อ่อนโยน มีเมตตาน่าเข้าใกล้ และมีความรัก ความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างแท้จริงนี่นะจ๊ะ แม้ พระโพธิสัตว์ จะประสบพบเจอกับบุคคลผู้ไม่หวังดี ที่คอยคิดเบียดเบียน ประทุษร้ายต่อตัวท่าน แต่สำหรับ พระโพธิสัตว์แล้วแทนที่ท่านจะคิด ประทุษร้ายต่อบุคคลผู้นั้นคืน ท่านก็หาได้ทำเช่นนั้นไม่ ตรงกันข้าม พระโพธิสัตว์กลับยิ่งมีแต่ความ รู้สึกที่เมตตา ปรารถนาดีต่อบุคคลผู้นั้น และพร้อมจะให้อภัยกับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่บุคคลผู้นั้นได้ผิดพลาดกระทำลงไปอีกด้วยนะจ๊ะ หัวหน้าชั้นตามทันไหมจ๊ะ
อ่า
นักเรียนตามทันไหม ได้เหตุนี้เองเนี่ยกระแสแห่งความรัก ความเมตตา และความปรารถนาดีของ พระโพธิสัตว์จึงได้แผ่ขยาย ไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหนทุกแห่ง อย่างไม่มีประมาณ โดยไม่เลือกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใดๆด้วยความคิดว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนต่างก็เป็น หมู่ญาติอันเป็นที่รักของท่านทั้งสิ้น ความจริงก็เป็นเช่นนั้นนะจ๊ะ ทุกคนในโลกไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยไม่เป็นญาติกันมาก่อน
ครับผม
ล้วนแต่เคย เป็นญาติมาด้วยกันทั้งสิ้น อย่างนี้นะจ๊ะ บางทีเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก เป็น พี่ป้าน้าน้องอะไรอย่างนี้นะ เป็นเยอะแยะไปหมดเลย และด้วยความรักความเมตตาและความปรารถนาดี อันไม่มีประมาณของพระโพธิสัตว์นี่เอง จึงทำให้ท่านคิดปรารถนาที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ข้ามพ้นจากห้วงทะเลแห่งกองทุกข์หรือวัฏสงสารนี้ไปให้หมดนั่นเอง ความจริงก็เป็นญาติกัน ทั้งสิ้นเลย ยิ่งถ้าหาก เราได้ศึกษา เรียนรู้ วิชาธรรมกาย จากพระเดชคุณหลวงปู่ เราจะยิ่งชัดเจนเลยเนาะ ชัดเจนมากว่า โอ้ ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ ล้วนเป็นญาติกันทั้งสิ้นเนาะ นี่จ้ะ แต่ทำไมไม่รู้จักกันเนาะ หรือ ขัดแย้งกันทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เลิกกัน เพราะไม่รู้นั่นแหละ ดังนั้นการบำเพ็ญเมตตาบารมีของ พระโพธิสัตว์จึงอุปมาเหมือนกับ สายน้ำย่อมแผ่ความเย็น ให้กับคนดีและคนเลวโดยเสมอกัน สายน้ำไม่เลือก ที่จะให้ ความเย็น กับ คนไหนนี่นะจ๊ะ คนดีคนเลวอาบน้ำ นี่ คลองเดียวกันได้ แม่น้ำเดียวกันได้ สายฝนเดียวกันได้ เป็นต้นนะจ๊ะ อีกทั้งยังสามารถชำระล้างมลทินคือธุลี ให้แก่คนทุกชนชั้นรวมไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ฉันใด พระโพธิสัตว์ทั้งหลายย่อมเพิ่มพูนเมตตาในชนทั้งหลาย ทั้งที่เคยเกื้อกูลและก็ที่ไม่เคยเกื้อกูลแก่ตัวท่าน โดยไม่เลือกชนชั้นวรรณะเพศวัย หรือเผ่าพันธุ์ใดๆฉันนั้น ส่วนบารมีลำดับสุดท้ายจะเป็นบารมีอะไร เราก็ต้องติดตามกันในตอนต่อไปนะจ๊ะ ทุงจาบาเลจ้า
ทุ่งยา บา เล ทุ่งยา บา เล ทุ่งยาบาเล
ทุ่งยาบาเล่
เป่าปีตีคองยำกองศึกรบมานพชายไทยบ่แสนปลื้มใจมุ่งหมายเอาบุญเพื่อชีวาสร้างบุญกันไว้สุขใจจริงเนาะจะขอบวชมาเพื่อสร้างบุญญาทุกหมู่บ้านมาบวชทั่วไทย กรองศึกรัวพันไม่หวั่นเกรงบวชแสนลูกคนกล้าสถานสุธาแดนฟ้าเมืองไทย กลองศึกรัวพันไม่หวั่นเกรงบวชแสนลูกคนกล้าสถานสุธาแดนฟ้าเมืองไทย บวชฟรีๆอย่างนี้ครั้งยิ่งใหญ่ถ้าเป็นชายแท้ตามมาบวชกันธรรมทายาทมาในเร็ววันเป็นมิ่งขวัญได้บุญทั้งแผ่นดิน ทุ่งยามาเล ทุ่งยามาเล ทุ่งยา มาเล
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ